สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนต์ตกิจจังหวัดอุดรธานี ช่วงบ่ายๆวันนี้มีรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาใช้บริการ ราวแหลกรั่วนะครับ รถคันนี้ทำไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ซ่อมราวแหลกไปได้สองปีกลับมาอีกทีรั่วซึมอีกนะฮะ ประมาณสองปีก็เกินคุ้มนะครับ เพราะเป็นรถตู้รับจ้าง วิ่งทั่วประเทศนะครับ <laughs> มีรายการเดียวนะครับราวแหลกรั่ว นะครับ โอเคครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับรถตู้คอมพิวเตอร์นะฮะ ซ่อมราวแหลกพวงมาลัย นี่ เดี๋ยวถอดราวแหลกนะครับตัวนี้ถอดซ่อมนะครับ ตัวนี้ไม่มีสำรองไม่มีทำไว้นะฮะเดี๋ยวถอดซ่อมเลยนะครับ ถอดราวแหลกโตโยต้าคอมพิวเตอร์ใช้เวลาไม่นานนะครับ ปล่อย ปล่อยน้ำมันออกหมดแล้ว โอเคถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แยกชิ้นส่วนนะครับ ราวแหลกตัวนี้เคยซ่อมไปแล้วนะครับ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะฮะ ซ่อมไปแล้วสองปีนะครับราวแหลกตัวนี้ มาอีกรอบหนึ่งมีการรั่วซึมนะครับก็ซ่อมได้อีกนะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ประกันหกเดือนก็สามารถเคลมได้เลยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเติมนะครับ เพราะราวแหลกทุกตัวรับประกัน หกเดือนนะฮะ ราวแหลกตัวนี้ไม่มีอย่างอื่นนะครับไม่มีอะไรอย่างอื่นเสียหายนะครับก็แค่ มีอาการรั่วซึมด้านขวานิดหน่อยนะครับนิดหน่อยไม่ได้รั่วบ่อยนะครับ นานๆเติมทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแยกชิ้นส่วน ถอดแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวถอดซีลในนะครับ ทำไปสองปีแกนยังสวยอยู่นะครับ แกนยังใสกิ๊กอยู่เลยนะฮะขัดปัดเงาไปนะฮะ ตอนนั้นขัดปัดตอนนั้นขัดปัดเงาไปนะครับ ยังใสกิ๊กอยู่เลย โอเคแกนไม่ต้องขัดเลยนะครับ แกนไม่ต้องขัดเลยสามารถใส่ไปได้เลยนะครับ เปลี่ยนซีลชุดซ่อมใส่ไปได้เลย ซีลในซีลนอกถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ซีลตัวนี้ใส่เข้าไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับชุด ซีล เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมดเลยนะครับ ซีลคอบนคอล่างนะ โอเคทุกอย่างยังดูดีนะ เดี๋ยวขัดล้าง ทำความสะอาดก่อนนะครับ ส่วนมากซีลผมจะใช้เครื่องอัดนะครับใช้เครื่องอัดเข้า เขาจะเดินเข้าเสมอนะ ถ้ากระแทก ส่วนมากจะไม่เข้าไม่เสมอนะครับ ทำให้ซีลมันเสียนะครับ ซีลตัวไหนต้องใช้เครื่องอัดนะครับมันถึงเข้าเสมอกันนะครับ ยังไม่พอนะครับตัวนี้แกนยาวนะครับแกนจะยาวมาก แกนเขาจะยาวกว่าวีโก้เยอะเลยนะครับ โอเค เข้าไปสุดหลังแล้วนะครับนี่คือซีลตัวในนะครับ อัดเข้าไป ใช้เครื่องอัดจะนิ่งนะครับเขาจะนิ่งแล้วก็วิ่งเสมอกันดีนะฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องซีลเสียนะครับ ใส่เข้าไปนี่ไม่ค่อยพลาดนะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการอัด ของซีลตัวในนะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ซีลตัวนอก ชุดหลังนี่ยันเข้าไปทั้งปลอกนะครับ ยันเข้าไปทั้งปลอกล็อกตัวหลังเลยนะครับ ราวแร็คประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ตัวแกนแหลกประกอบเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้ก็จะเป็นการประกอบหัวกะโหลกนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้น ประกอบเข้าไป เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวล้างทำสีใส่ยางกันฝุ่นนะฮะก็ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้เอาเคียบบนท้ายตัวหน่อยรัดไว้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ใส่คันชัก ตัวนี้ เอฟ ซี ต้องการสีเดิมๆนะครับไม่ต้องพิถีพิถัน ไม่ต้องสวยงามนะครับ ต้องการสีเดิมๆ ไม่ต้องพ่นให้เสียเวลา ก็ถูกใจช่างนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะฮะด้านนอก ก็จะประกอบได้เลยนี้งานรีบงานด่วนนะครับงานด่วน เอฟ ซี ต้องการที่จะไปงาน ไปวิ่งงานนะครับรับงานเหมาเอาไว้นะ ก็เลยต้องรีบ สีเสือไม่ต้องทำมันเลย <laughs> ขอให้ไม่ให้รั่วก็พอนะฮะ เอาเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับอืม <laughs> โอเคเลยนะฮะ ราวแร็คตัวนี้ก็คือประสานงานกับพวงมาลัยนะครับ ตัวบังคับล้อเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เขาเรียกราวแร็ค power นะครับ ตัวที่เป็นพวงมาลัย power นะครับก็คือตัวนี้นะฮะ พวงมาลัยก็จะประสานลงมาตรงนี้นะฮะ พวงมาลัยก็จะประสานลงมาตรงนี้ มาเชื่อมต่อกับราวแร็คราวแร็คก็จะบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ พอเราหมุนพวงมาลัยตัวนี้ก็จะ รับคำสั่งจากพวงมาลัย มาบังคับล้อเลี้ยวนะฮะอ่านี่คือการทำงานของราวแร็คนะครับ บางคนได้ยินว่าซ่อมราวแร็คหรือว่าราวแร็คเปลี่ยนราวแร็คไม่เข้าใจนะครับ <laughs> บางคนก็ไม่เข้าใจบางคนไม่ศึกษาไม่ได้รู้นะครับการทำงานของราวแร็คคืออะไรนะฮะ ราวแร็คก็คือตัวประสานงานกับพวงมาลัย เพื่อที่จะบังคับล้อให้เลี้ยวนะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ประกอบใส่เข้าไปแล้วนะครับ ประกอบยึดแหลกแล้วก็ใส่สายน้ำมัน สายเข้าสายออกสองสายนะครับ แล้วก็ใส่ลูกหมากคันชักก็จบแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ล้อแล้วนะ ใส่ล้อเข้าไปแล้ว มาดูด้านขวานะครับประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่คันชักเรียบร้อย ใส่สายน้ำมันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สายน้ำมันประกอบเรียบร้อยหมดแล้วยึดแหลกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือใส่ยอยนะฮะเดี๋ยว ใส่ล้อก่อนแล้วก็ตั้งล้อให้ตรงก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งล้อให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็ใส่ยอยนะ สวมยอยข้างล่างแล้วนะครับพวงมาลัยตรงแล้วนะครับ ระดับล้อตรง ระดับล้อตรงพวงมาลัยตรงโอเค ใส่ยอยเข้าไประดับล้อตรงพวงมาลัยตรง โอเคเลยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยได้เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมัน power เข้าไปเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องลองนะครับ สตาร์ทเครื่องนะ โอเคเบาวิวแล้วนะครับ พวงมาลัยเบาวิวนะครับ เดี๋ยวถอยออกมาตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งกั้นพวงมาลัยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตรวจเช็คน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนที่จะปล่อยให้ลูกค้านะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะฮะ ซ่อมราวแหลกพวงมาลัยรั่วนะ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพิ่มเติมมียางกันฝุ่นแหลกขาดตัวหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจสาขาหนึ่งในเมืองอุดรและนัดลูกหมากยนต์สาขาบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ที่จบคลิปในร่มเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกอย่างหนัก <laughs> วันนี้พายุเข้านะครับฝนตกอย่างหนักเลย โอเคครับ ฟ้าร้องคืนคืน